วันนี้ จะเป็นการบรรยาย ในหัวข้อธรรม คือหัวข้อสีลัพพตปรามาส สีลัพพตปรามาส ก็คือ เป็น สังโยชน์ สังโยชน์หนึ่งในสิบสังโยชน์นั่นเอง ผู้ที่จะสามารถบรรลุธรรมขั้นเตี้ยสุด ที่เรียกว่าพระโสดาบันนั้น ก็จะต้องละสังโยชน์ให้ได้ ทั้งสามสังโยชน์ สังโยชน์หนึ่งก็คือสักกายทิฏฐิ สังโยชน์ที่สองวิจิกิจฉา ได้พูดถึงไปแล้ว ส่วนสังโยชน์ที่สาม ที่จะพูดถึงต่อไปนี้ ก็คือสีลัพพตปรามาสเป็นการลูบคลำศีล หมายถึงถือศีลไม่จริงจัง แค่สัมผัสภายนอกผิวเผินเท่านั้น ยังไม่เข้าถึงจิตใจ ตามความหมายของสีลัพพตปรามาส จริงๆก็คือ ความประมาทในการถือศีล และพรต แยกความหมายของคำได้ดังนี้ สีลัพพตะนั้นมาจากสองคำก็คือศีลและพรต ศีลัพหรือศีล คือข้อปฏิบัติในการประพฤติให้ถูกต้องดีงาม เช่น การไม่เบียดเบียนตนและผู้อื่น พตะหรือพรต หมายถึงข้อบัญญัติหรือข้อปฏิบัติที่เป็นมาอย่างไร ก็กำลังถือพรตอยู่หรือข้อบัญญัติที่รับมาปฏิบัตินั่นเอง ส่วนคำว่าปรามาสหมายถึงประมาทหรือดูถูก หรือมองข้ามนั่นเอง แต่ความหมายของคำว่าประมาทในศีลและพรตนั้นเพียงแค่ถือศีล และรักษาข้อวัดปฏิบัติ ก็คิดว่าจะสามารถหลุดพ้นได้นั้นยังไม่ถูกต้องเสียทีเดียว นั่นคือยังมีความประมาทอยู่ จึงทำให้ไม่สนใจในเรื่องของสมาธิและปัญญา ซึ่งเป็นขั้นต่อไป ที่จะทำให้สามารถบรรลุธรรมได้ นี่ก็คือความประมาทในศีลพจน์ ศีลพจน์มีอยู่ในทุกศาสนา เพราะศีลคือบทบัญญัติทั้งหลาย ที่ให้คนปฏิบัติบำเพ็ญเพียรเช่น โยคี บำเพ็ญตบะ ยืนขาเดียว นอนบน ที่นอนที่แหลมคม หรือฤาษี นอนบนตะปู ส่วนในศาสนาพุทธศีล ก็คือศีลห้าหรือศีลแปด นะเณรก็คือถือศีลสิบส่วนพระก็มีวินัยสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ สำหรับพระธุดงค์ที่ดำเนินธุดงควัตรอยู่ตามป่าตามเขานั้น เพื่อฝึกความอดทนต่อความยากลำบากในการดำรงชีวิต บางครั้งก็ฉันอาหารมื้อเดียว กลางคืนก็นั่งสมาธิ อย่างนี้เรียกว่าบำเพ็ญพรต หรือพระที่เข้าปริวาสกรรม ไม่พูดกับใครในช่วงเวลาหนึ่ง จะเป็นหนึ่งเดือน เป็นสองเดือนก็ตาม อันนี้เรียกว่าท่านบำเพ็ญพรต อย่างไรก็ตามในวิถีอนุตตรธรรมก็มีศีล เรียกว่าจริยพุทธระเบียบสิบห้าข้อ นี่คือศีลของผู้รับวิถีธรรม ส่วนพรตนั้น การบำเพ็ญในวิถีอนุตตรธรรม ก็คือปณิธาน การตั้งปณิธานทั้งหลายนั้นก็คือ ข้อบัญญัติที่ต้องนำไปปฏิบัตินั่นเอง การถือศีลและพรตนั้น เป็นขั้นตอนหนึ่งในการบำเพ็ญธรรม แต่ถ้าถืออย่างขาดปัญญา ก็จะเป็นโซ่ล่ามตัวเอง แทนที่จะหลุดพ้นได้ก็ไม่สามารถหลุดพ้น เช่น มีศรัทธาเชื่อถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเข้าใจผิด แล้วก็ทำตามตามกันไป ในที่สุดก็จะกลายเป็นความงมงาย นั่นเอง แม้แต่ในวิถีธรรมเอง ถ้ามีศรัทธาอย่างไร้ปัญญา ก็จะกลายเป็นคนงมงายในวิถีธรรม คือไม่สามารถแทงตลอดอย่างดี ด้วยทิฏฐิความเห็นที่ถูกต้อง จึงยังไม่ตื่นเสียที ดังนั้นจึงต้องมาศึกษาเรียนรู้ในเรื่องภูมิธรรม และภูมิจิตเสียก่อน ซึ่งเป็นเรื่องเดียวกันที่ต่อเนื่องกัน คำว่าภูมิธรรม หมายถึงระดับสติปัญญาในการเข้าถึงสภาวะธรรม ว่าสามารถเข้าถึงได้แค่ไหน หรือขั้นไหนแล้ว ส่วนคำว่าภูมิจิต หมายถึงระดับจิตใจที่ทรงอยู่ในสภาวะธรรมนั้นๆ ซึ่งหมายถึงว่า จิตนั้นละกิเลสได้แค่ไหน และภูมิธรรมก็จะสูงขึ้นแค่นั้น ส่วนความหมายของคำว่าจารีตนั้น คือความเชื่อถือ และปฏิบัติสืบต่อกันมา อันนี้เรียกว่าจารีตประเพณี เช่นการแต่งกาย อาหารการกิน ภาษาที่พูด และพิธีกรรมต่างๆ จากความเชื่อ ความศรัทธาของคนแต่ละกลุ่ม ที่เขาคิดรูปแบบการปฏิบัติ เพื่อยกย่องเทิดทูนบูชาสิ่งที่ตนเคารพจึงกลายเป็นพิธีกรรมขึ้นมา รวมไปถึงเรื่องทรงเจ้าเข้าผีต่างๆ ประกอบพิธีกรรมที่ทำขึ้นเพื่อเรียกร้องความสนใจของผู้คน หรือพิธีการฆ่าสัตว์เพื่อบูชายัญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขานับถือตามความเชื่อก็ตาม อันนี้ไม่ใช่ศีลพจน์ที่ผู้บำเพ็ญปฏิบัติต้องกระทำ จึงต้องแยกให้ดีว่าการปฏิบัติตามนี้แล้ว พ้นจากทุกข์ หรือทุกข์นั้นลดลงไปอย่างถาวรหรือไม่ เพราะการปฏิบัติศีลพจน์นั้น เป็นขั้นตอนแรกในการบำเพ็ญธรรม และขั้นที่สูงขึ้นไปก็คือ การเจริญภาวนา ซึ่งในวิถีธรรม เรียกว่าย้อนมองส่องตน ก็คือดูว่ากิเลสในใจของตนนั้นลดลงไปแค่ไหน และยังมีกิเลสที่ละเอียดที่เรียกว่าอนุสัยอยู่อีกหรือไม่ ดังนั้นถ้าดับกิเลสได้หมดสิ้นนั่นแหละก็คือการบรรลุธรรม ซึ่งจะทำให้หมดทุกข์และบังเกิดความสุขสงบขึ้นอย่างแท้จริงนั่นเอง